ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะยกตัวอย่างเหรียญมา1ชนิดนะครับซึ่งเป็นชนิดละ1 บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลครับเกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ครับทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับได้มารับทราบข้อมูลโดยทั่วกันครับโดยที่สำคัญนะครับ ท่านจะรายงานรับทราบนะครับเรื่อง การประเมินราคานะครับที่ท่าน ผู้ฟังครับส่วนมากก็ ตั้งหน้าตั้งตารอ รายงานราคาประเมินเหรียญนะครับ จึงอยากจะขอให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญทุกคนนะครับได้รับชมคลิปให้จบนะครับเพื่อจะได้มี เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับแลกเปลี่ยนนานาทัศนะ กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องมารวย Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับเป็นเหรียญ1 บาทครับปี ปีพ.ศ. 2539 นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ก็จะมี วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไป ไว้ว่าประเทศไทยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2539 นะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2539 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 98 ล้านนะครับ 487,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ อย่าไปรอครับ อย่าไป คิดว่าจะสะสมแต่เหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ เหรียญที่หายากติดลำดับนั้น ก็เป็นหายากเหมือนกันนะแต่ ถ้าเป็นเหรียญที่หาง่ายครับและถ้าเป็นที่มีลักษณะพิเศษด้วยแล้วนะครับ ราคาก็อาจจะสูงกว่าเหรียญที่หายากติดลำดับ อีกหลายเท่าตัวนะครับ สำหรับ เหรียญ1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2539 นี้นะครับ มีราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ จึงอยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆครับให้ สะสมไม่เริ่มมองหากันนะครับ อย่าไปมองอย่าไปคิดว่าเป็นแค่เหรียญบาทนะครับ ไม่มีราคาค่างวดอะไรการสะสมเหรียญบาท มีเรื่องดีอยู่อีกเรื่องนึงนะครับ นั่นก็คือไม่ส่งผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายประจำวันของเรานะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆครับ ถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้ครับมารวยอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้ครับ มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับกำลังเป็นที่นิยม ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนักเล่นเหรียญแปลกนะครับ ซึ่งราคานี้ถ้าเป็นเหรียญบาทนะราคาก็อาจจะอยู่ที่200ถึง300 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญแปลกครับ หรือถ้าว่าเป็นเหรียญที่ แปลกจริงๆอย่างเช่นเหรียญพระเศียรตรงครับ ราคาก็ น่าจะหลายร้อยอยู่นะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้ เริ่มมองหาเริ่มสังเกตกันนะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2532 ครับอายุอานามเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ ป่าเข้าไป30 ปีหน่อยๆแล้วนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็น เหรียญชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็จะมี 20 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ วงขอบนอกครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นะครับ สำหรับเหรียญ1 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2532 มียอดผลิตอยู่ที่466 ล้านนะครับ 684,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราก็สามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทนะครับ ซึ่งราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เหตุผลที่ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่ามียอดผลิตที่ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ อย่าลืมนะครับพี่น้องนะ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับราคาเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับไม่ว่าจะเป็นพ.ศ.อะไรนะครับ ราคานั้นอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่า เดิมอีกหลายเท่าตัวนะครับเนื่องจากว่ามีการเรียกเก็บคืน เข้ากรมกษาปณ์ไปเยอะแล้วนะครับ เนื่องจากว่าจะเก็บคืนไปหลอมเพื่อผลิตเหรียญรุ่นใหม่ขึ้นมาครับ ใช้จ่ายในหมุนเวียนในประเทศของเรานะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับเป็นเหรียญพ.ศ. 2540 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับอยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญ มือใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกัน ข้อมูลของเหรียญโดยทั่วไปครับ เป็นเหรียญชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงร.9ของเรานะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดาราม บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับจะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2540 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ1 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2540 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่350 ล้านนะครับ 660,600 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้ที่เป็นนักสะสมมือใหม่ครับได้เริ่มเก็บสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ มีการ คุยกันต่อๆกันมานะครับ ราคาอาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวนะครับ ก็เนื่องจากว่า จะมีการเรียกเก็บคืนนะครับ เป็นไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับยอด 350 กว่าล้านที่มารวย รายงานไปให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบ กันนี้นะครับ จะเหลือครบอยู่อีกกี่เหรียญนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกันไว้ก่อนนะครับ การเก็บสะสมก็เป็นการออมเงินชนิดนึงครับ เราเก็บสะสมได้มากเท่าไหร่ก็เป็น เงินของเราทั้งนั้นนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 20 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับซึ่งราคาก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงนะให้สังเกตดูนะครับ ดูที่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษนั้นราคาก็ค่อนข้างจะสูง กว่าหน้าเหรียญไปหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่ากำลังเป็นที่นิยมครับของกลุ่มคน นักสะสมเหรียญนะครับ เล่นเหรียญแปลกเหรียญบล็อกตลกนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมสำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ